EP 12 ตอนพิเศษ ดาราสาวดาวรุ่งถือดอกไม้ช่อโตมุ่งตรงไปที่ลิฟต์ ไม่ทันที่เธอจะได้ก้าวเข้าไปในลิฟต์ก็เจอเข้ากับเป้าหมายของการมาที่นี่ของเธอ ใหม่เดินเข้าไปหาคิมหัน ที่กำลังยืนคุยสั่งงานกับน้องในแผนก เมื่อเขาหันมาพบเข้ากับเธอคิมหัน ไม่ได้ยิ้มอะไรเพียงแค่รับดอกไม้มาถือไว้ในมือทั้งสอง มีการพูดคุยกันอยู่นิดหน่อยก่อนจะเดินออกไปข้างนอกบริษัทพร้อมกัน โดยที่ตอนนี้เป็นเวลาพักเที่ยงพอดี ทุกอย่างอยู่ในสายตาของลูกพีชลงมารับจากองค์พอดีทำให้เขาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ลูกพีชพี่คิมวันนี้ไปกินข้าวเที่ยงที่ไหนกันดีครับ ลูกพีชยกโทรศัพท์เครื่องหรูออกมากดเข้าแอปพลิเคชันชื่อดังพิมพ์แชทเข้าไปถามกับอีกฝ่ายโดยตรง ใบหน้าที่บิดเบี้ยวบ่งบอกได้ดีว่าลูกพีชกำลังรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากอยู่ไลน์คิมหัน หนูไปกินกับเพื่อนก่อนเลยวันนี้พี่มีธุระต้องพบลูกค้า ลูกพีช ครับ ลูกพีชอ่านข้อความที่ถูกกอส่งมาจากอีกฝ่ายก็ยิ่งคิดหนัก ทำไมพี่คิมหันจะต้องโกหกเขาด้วยล่ะทั้งๆที่เพิ่งจะขอเราแต่งงานได้ไม่นานก็จะออกไลน์แล้วเหรอ ลูกพีชเดินก็ขึ้นลิฟต์กลับเข้าไปที่โต๊ะทำงานของตนเองด้วยความสับสนและกังวลใจ แกเห็นปะที่คิมหันออกไปข้างนอกกับคุณใหม่อะจริงอันนี้ข่าวใหม่เลยนะเนี่ยสองคนนี้จะ return หรือยังไงเห็นหลายรอบแล้ว พี่ก็ว่างั้นนะคุณน้อง ลูกพีชเหมือนจะเดินไปทางไหนก็คงจะได้ยิ้มแต่เรื่องของทั้งสองคนนี้ จนในที่สุดความอดทนของเขาก็เหมือนจะเริ่มอดกลั้นไม่ไหวจนต้องโพล่งอะไรสักอย่างออกไป ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย ลูกพีชพูดทำให้ทุกคนในห้องหันมามอง จะไม่จริงได้ยังไงคนเขาลือกันให้ทั่วเลยนัก รุ่นพี่หนึ่งในคนที่เหมือนจะไม่ชอบลูกพีชพูดขึ้นมา เอ๊ะหรือว่าคนแถวนี้ อิจฉาเพราะถูกเขี่ยทิ้งแล้วนะ หญิงสาวคนหนึ่งพูดยียวนกวนประสาทลูกพีชและดูเหมือนจะได้ผลเสียด้วย แต่เพราะในจังหวะนั้นจันเจ้าเข้ามาเห็นสถานการณ์ไม่สู้ดีนัก จึงได้เอาลูกพีชออกมาจากการโดนรุม ใจเย็นใจเย็นลูกพีชจันเจ้าบอกกับเพื่อนของตนเอง ลูกพีชรู้สึกไม่สบอารมณ์นักที่ได้ยินพี่ๆในสำนักงานพูดถึงพี่คิมหันแบบนั้น เขาพยายามหายใจเข้าออกช้าๆทำตามคำแนะนำของเพื่อนสนิทคนเดียว ในที่ทำงาน เมื่อจิตใจเริ่มสงบลงลูกพีชก็กลับไปทำหน้าที่ของตนเองต่อความขุ่นมัวและความสงสัยไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่ลูกพีชเก็บซ่อนมันไว้ให้อยู่ส่วนลึกของหัวใจของเขาเองต่างหาก ในขณะที่ลูกพีชกำลังพยายามเพ่งจิตใจให้อยู่กับงาน คิมหันออกมาทานข้าวกับดาราสาวจะพูดให้ถูกความสัมพันธ์ระหว่างเขาและใหม่เป็นทั้งเพื่อนสมัยมหาวิทยาลัย เธอเป็นทั้งคนที่พ่ออยากจะให้มั่นหมายด้วย บางคนก็เอาไปลือแบบผิดๆว่าเขาทั้งสองเคยเป็นแฟนกัน ซึ่งมันไม่ใช่แบบนั้นเลย จะกินไรครับคุณเพื่อนผมจะได้พาไปถูก คิมหันหันไปถามเพื่อนที่กำลังนั่งอยู่ในรถเบาะข้างหลัง กินอะไรก็ได้ฉันไม่ใช่นางเอกเรื่องมาก แต่ฉันสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง ฉันเป็นเพื่อนแกนะเว้ยไม่ใช่เจ้านายแกนะคิมแกจะให้ฉันมานั่งหลังทำไม ไม่เอ่ยปากถามเพื่อนสงสัยว่าทำไมเขาที่ไม่ยอมให้เธอไปนั่งข้างหน้าคู่กัน นี่ขนาดรู้จักกันมาตั้งหลายปีนะถ้าเป็นคนอื่นมันคงไม่ให้นั่งรถมันเลยแหละก็นี่มันที่แฟนฉันฉันให้ติดรถมาก็ดีแล้วไหมแล้วนี่จะเอาดอกไม้มาให้ฉันทำไมก่อน เขาชักสีหน้าอย่างหงุดหงิดใหญ่เพื่อนตัวดีข่าวลือเขากับเธอยิ่งทำให้ลูกพีชงอนเขาอยู่บ่อยๆใครบอกว่าฉันให้แกนั่นนะฉันฝากเอาไปให้น้องพรีมที่รักของฉันต่างหากยาก ถ้าเธอไม่จำเป็นต้องรักษาภาพลักษณ์ดาราสาวสวยไฮโซ เธอคงถือไปให้น้องพรีมที่โต๊ะด้วยตัวเองแล้วแม้เป็นถึงดาราสาวแต่มาตามจีบเด็กในออฟฟิศฉันเนี่ยนะคิมหันแซะเพื่อน ก็เด็กมันน่าจีบน้องพรีมน่ารักจริงๆนะเดี๋ยวชวนมาเป็นดาราในสังกัดดีกว่า จากนั้นฉันก็จะพลันตัวไปเป็นผู้จัดการดาราจะได้ไม่ต้องทำงานหนักแบบนี้ เธอว่าพลางครุ่นคิดรุ่นน้องอายุห่างกันถึง5 ปีอย่างพรีมทั้ง so handsome หน้าอิดหน้าหม่ำขนาดนี้ใครจะอดใจไหวกันเล่าใหม่คิดในใจ แล้วแกกับน้องคนนั้นเป็นไงบ้าง จู่ๆใหม่ก็ถามขึ้น คนไหน คิมหันขมวดคิ้ว คนที่แกเล่าไงที่เป็นแฟนกันแล้วคนนี้ใช่ปะ ที่มึงชอบเขาตั้งแต่น้องเขาอยู่ม.ต้นแล้วอะ ใหม่ถามบ้าง ก็โอเคดี วันนั้นฉันเดินผ่านแต่รีบไปดูพ่อแกฉันเลยไม่ได้ทักทาย แค่เห็นแวบๆยังน่ารักแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆเลยนะ ใหม่แซวเพื่อนของเพื่อนเธอบ้างทนมาได้ไงชอบเป็น10 ปี ตอนนี้ก็ได้เป็นแฟนแล้วไง ก็จริง ใหม่และคิมหันรู้จักกันมาหลายปีทั้งสองเรียนคณะเดียวกัน แล้วบังเอิญพ่อแม่รู้จักกันด้วย จึงทำให้ทั้งสองสนิทกันมาก ใหม่ก็พอจะรู้ว่าเพื่อนของเธอแอบชอบน้องคนหนึ่งอยู่ สาเหตุที่รู้ก็เป็นเพราะรูปวาดที่คิมหันเก็บมันไว้เป็นอย่างดี พอจับโป๊ได้เลยรู้ว่าเพื่อนของเธอนั้นชอบเขามาหลายปี แต่ปัญหามันติดที่พ่อของคิมหันไม่พอใจเอาเท่าไหร่นี่สิ ใหม่เองก็ไม่อยากจะโดนคลุมถุงชนอะไรที่ทำแล้ว ไม่ต้องแต่งงานกับคนที่พ่อแม่เลือกให้ เธอทำหมดจนมาได้รู้จักกับคิมหันนี่แหละ พวกเขาจึงร่วมมือโกหกพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายว่าคบหาดูใจกันบรรดาพ่อแม่ของพวกเขาจึงเลือกจับคู่ให้ ลูกพีชกลับมาที่ห้องด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัวในใจ เขาเดินวนไปมาคิดไม่ตกเรื่องของคุณใหม่และคิมหัน ลูกพีชมองนาฬิกาพบว่าตอนนี้คิมหันควรทักมาหาเขาหรือควรมาหาเขาที่ห้องเหมือนทุกทีแล้ว เขาตัดสินใจโทรไปหาคิมหันแต่ไม่ทันจะกดโทรไปเสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้น พีทเดินไปเปิดประตูด้วยความดีอกดีใจแต่ก็ต้องรู้สึกผิดหวังเมื่อเปิดไปก็เจอคิมหันพาหญิงสาวอีกคนขึ้นมาด้วย ใจดวงน้อยตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม แต่ก็ต้องตกใจหนักกว่าเดิมเมื่อเธอเดินเข้ามาหยิกเข้าที่แก้มของลูกพีช งุยยอน้อยได้ยินแต่ชื่อพอได้มาเจอจริงแล้ว น่ารักกว่าที่คิดไว้อีกนะเนี่ยมีหน้าทำไมคิมมันหลงหัวปักหัวปั๊มมากหมายหยิกเข้าที่แก้มนิ่มของคนตัวเล็กตรงหน้า แม้ลูกพีชจะเป็นผู้ชายแต่รูปร่างและส่วนสูงยังน้อยกว่าเธอเสียอีก เธอและอยากได้แบบนี้จริงๆหยุดได้แล้วเห็นไหมแฟนฉันตกใจจะไปไหนก็ไปเลยไป คิมหันขัดจังหวะเพื่อน งั้นพี่ไปก่อนนะลูกพีช เอาไว้พี่ว่างๆเราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันนะจ๊ะเธอว่าพร้อมกับเอื้อมมือไปหยิกแก้มลูกพีชอีกรอบทำเอาเขางงไปเลยทีเดียวคิมหันและเพื่อนสาวของเขาออกไปทันที หลังจากเข้ามาในห้องลูกพีชที่ดูเหมือนงงๆอยู่คิมหัน จึงเฉลยให้ว่าเพื่อนของเขาแค่อยากเจอหน้าลูกพีชเฉยๆ การกระทำของทั้งสองทำให้ลูกพีชหายห่วงว่าทั้งคู่คงจะไม่มีอะไรเกินเลยกันจริงๆคิมหันเล่าเรื่องใหม่ให้ลูกพีชได้ฟังคร่าวๆพร้อมกับบอกไปด้วยเลยว่าคนที่ใหม่ชอบนั้นเป็นใคร เขาเชื่อว่าลูกพีชไม่ใช่คนปากสว่างจึงไว้ใจที่จะพูดให้ฟังได้ ลูกพีชเมื่อเข้าใจทุกอย่างดีก็เข้าไปออดอ้อนแฟนของตนไม่ห่างไปไหน ทั้งสองนัวเนียกันไปมาจู่ๆลูกพีชก็รู้สึกว่ามีอะไรนูนๆอยู่ที่ก้นของเขาเอง ทั้งสองจ้องหน้ากันคิมหันมองลูกพีชสายตาเจ้าเล่ห์เพียงไม่นานปากทั้งสองก็ประกบจูบกัน มือของทั้งสองไม่อยู่นิ่งลูบไล้กันและกันไปมาประสบการณ์ของลูกพีชที่มีมาแล้วถึง2 ครั้งก็พอจะรู้ว่าควรทำอย่างไรบ้าง ใช้เวลาเพียงไม่ถึง2 นาทีเสื้อผ้าอาภรณ์ของทั้งสองก็ถูกปลดออกไปจนหมด รอบเดียวพอนะครับพรุ่งนี้พีชต้องไปทำงาน3ไม่ได้เหรอครับ คิมหันหันมาหาลูกพีชสายตาที่เหมือนกับลูกหมากำลังรอคอยความหวังทำเอาลูกพีชอดที่จะเอ็นดูขึ้นมาไม่ได้ ไม่ได้ครับทำบ่อยๆพี่คิมเบื่อกันพอดีลูกพีชพูดทั้งสองบรรเลงเพลงรักกัน ใน YouTube จะตัดฉากเล่าร้อนออกทั้งหมด ท่านผู้ฟังสามารถตามไปอ่านฉบับเต็มได้ที่ เว็บไซต์มารีดมารีดตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างคิมหันจัดเก็บทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนจะเช็ดตัวให้ลูกพีช แล้วเขาเองก็เข้าไปชำระล้างร่างกายของตนเองต่อจากนั้นคิมหันก็นอนกอดลูกพีชบนเตียงคุยกันในเรื่องของพวกเขาคิมหันอยากจะแสดงให้ทุกคนได้รู้ว่าลูกพีชคือแฟนของเขา ไม่อยากให้พวกเหล่าแมลงหวี่แมลงวันมาคอยไล่ตอม ส่วนลูกพีชเองก็เช่นเดียวกันเขาไม่ชอบเวลามีใครเข้าหาคิมหัน ไม่ชอบเวลามีใครมาขายขนมจีบให้กับแฟนของตัวเอง สุดท้ายแล้วทั้งสองจึงเลือกที่จะไม่ปิดบังอีกต่อไป หลังจากเมื่อคืนได้ปรับความเข้าใจกันแล้ว พวกตัดสินใจเขาจะเปิดเผยความสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รู้ หลังจากนี้ไปจะได้ไม่ต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆแม้ว่าจะกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเขาทั้งสองคนไม่เหมาะสมกัน คิมหันโพสต์รูปคนตัวเล็กลงในโซเชียลพร้อมกับแคปชั่นรูปหัวใจเพียงหนึ่งดวงเป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่า ตอนนี้คิมหันและลูกพีชคบกัน ลูกพีชยืนมองตัวเองอยู่หน้ากระจกอยู่นานกว่าจะยอมออกมาจากห้องก็ทำเอาเกือบมาทำงานสาย ทั้งสองลงมาจากรถเดินเข้าบริษัท พร้อมกันทำเอาหญิงแท้หญิงทีมอิมอาชาจาหน้าพอร่าน พี่คิมเราเดินแยกกันไหม ลูกพีชหันไปพูดเสียงเบากับแฟนหนุ่ม คิมหันหันมามองหน้าคนตัวเล็กฉีกยิ้มหวานให้หนึ่งทีก่อนจะคว้ามือคนตัวเล็กมาจับไว้ ทุกอย่างก้าว ในขณะที่เดินเข้าไปในสำนักงานพวกเขาได้ยินเสียงซุบซิบนินทาดังขึ้น แต่คิมหันหาสนใจไม่ เขาเดินจับมือคนตัวเล็กขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นทำงานของลูกพีชแล้ว เดินไปส่งที่โต๊ะพร้อมกับกวาดสายตามองทั่ว เป็นการเตือนเหล่าหนุ่มๆที่จ้องจะเคลมแฟนของเขาว่าให้หยุดความคิดนั้นไว้ซักกรีดดลูกพีชเสียงจันเจ้าดังขึ้นตามมาหลังคิมหันเดินจากไปแล้ว แกรู้ไหมเมื่อคืนตอนคุณคิมลงรูปแก ฉันกรีดบ้านแทบแตกยิ่งเห็นเดินมาส่งถึงโต๊ะแล้วส่งยิ้มให้แกแบบนี้นะ ตาฉันร้อนเผาๆเลยแกเอ้ย จันเจ้าดีใจแทนเพื่อนจนเก็บอาการไม่อยู่ เขาดีใจที่ได้เห็นเพื่อนของตนเองได้คบกับคุณคิมหันสักที เวอร์แล้วแกอ่ะนี่ยังเครียดอยู่เลยกลัวโดนดักตบอ่ะ ประโยคหลังลูกพีชกระซิบเสียงเบาไม่ให้คนอื่นได้ยิน เขาพูดจริงๆไม่ใช่แค่กลัวเรื่องพวกนั้นแต่เขากลัวจะโดนดักตบด้วยนี่แหละ ก็พี่คิมหันเล่นฮอตปลอดแตกแบบนี้ยังไม่รวมพวกผู้หญิงที่มักจะทักมาในไลน์ขายขนมจีบให้แฟนของเขา แต่ยังดีที่พี่คิมหันเหมือนลูกพีชจะเป็นลมก็ตรงนี้แหละ นี่แกคบกับพี่คิมหันจริงเหรอ หนึ่งในสาวที่ชอบพี่คิมหันเดินเข้ามาหาลูกพีชเป็นแค่เพื่อนร่วมงานไม่ได้สนิทกันสักหน่อยเรียกคุณสิคะมีมารยาทหน่อย จันเจ้าพูดแทนเพื่อนของเขาที่นิ่งเฉยไปแล้ว หญิงสาวส่งสายตามองค้อนมาให้จันเจ้าก่อนจะหันหน้าหนีไปคุยกับลูกพีชต่อว่าไงไม่ได้ยินที่ฉันถามหรือไง อาใช่เธอมีอะไรหรือเปล่า ลูกพีชตอบ ฉันไม่เชื่อพี่คิมเป็นผู้ชายจะไปชอบผู้ชายอย่างแกได้ไง นี่แกทำเสน่ห์ใส่เขาหรือเปล่า ผู้หญิงอีกคนพูดขึ้นมาเสริม นั่นสิพวกผู้ชายไม่มีมดลูกคลอดลูกสืบสกุลให้พี่คิมก็ไม่ได้ นี่ต้องดูฉันเป็นตัวอย่างทั้งสวยทั้งรวยแกจะเอาอะไรมาสู้ฉันยักษ์ เธอพูดให้ลูกพีชรู้สึกไม่ดี ขอโทษนะครับถึงผมจะไม่มีมดลูกแต่ก็มีคนเอา ดีกว่ามีมดลูกแล้วไม่ได้ใช้งานปล่อยให้อยากแย่เต็มรู ลูกพีชสวนกลับ หญิงสาวทั้งสามคนหันมามองหน้ากันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วก็กรีดออกมา กรีด เบาๆหน่อยชะนี ที่นี่สำนักงานไม่ใช่ป่าให้พวกหล่อนมากรีดร้องหาผัวผัวผัว จันเจ้าเอามือตบปากแกล้งร้องผัวผัวเหมือนชะนีทำทีก่อวนประสาทพวกผู้หญิงขี้อิจฉาเหล่านั้น เมื่อเห็นว่าลูกพีชไม่ใช่คนที่รังแกได้ง่ายๆ พวกเธอทั้งสามคนก็กระทืบเท้าหันหลังเดินหนีไปคนละทิศคนละทาง หลังจากสามสาวแก๊งป่วนของบริษัทเดินหายไปก็มีอีกหลายคนที่เข้ามาถาม แต่เหมือนมันจะไม่เป็นอย่างที่ลูกพีชได้คิดเอาไว้ เขาคิดมาตลอดว่าเขาไม่เหมาะสมกับพี่คิมหัน ตั้งแต่สมัยจนถึงปัจจุบัน แต่เพราะความรักและการกระทำที่อีกฝ่ายมอบให้เขาลูกพีชถึงได้กล้าที่จะยอมรับและมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ตอนนี้เสียงของใครหลายคนทำให้ลูกพีชมั่นใจได้แล้วว่าเขาเองก็เหมาะกับคิมหันเช่นกันไม่ใช่ในแบบที่เขาคิดไปเอง อย่าไปคิดมากเลยพีชคนเราจะคบกันชอบกันก็อยู่ที่คนสองคน ถ้าทั้งสองโอเคจะมีใครเข้ามาแทรกหรือแยกได้ล่ะ รุ่นพี่ในแผนกพูดขึ้นมาถึงเธอจะชอบดูแต่ก็ไม่ได้ใจร้ายอะไร เพียงแต่แป๊กกับงานมากถึงมากที่สุดเพียงเท่านั้น พี่ยินดีด้วยนะ ลูกพีชน่ารักขนาดนี้ก็ไม่แปลกที่คุณคิมหัน เขาจะหลงรัก รุ่นพี่อีกคนพูดเสริมขึ้นมา ลูกพีชฟังแล้ว ก็ได้แต่ส่งยิ้มกลับไป เอ้ยเที่ยงแล้วไปกินข้าวกันเถอะพวกเรา พี่ๆในสำนักงานเอ่ยขึ้นขณะที่เก็บของปิดคอมพิวเตอร์เตรียมตัวลงไปกินข้าว พีชที่รักแกเดินมารับไปทานข้าวแล้ว จันเจ้าพยักพเยิดให้ลูกพีชมอง ในขณะที่คิมหันเดินมาทางนี้ไม่ต้องเดาให้มากความก็รู้ได้ทันทีว่ามาหาใคร แกจะไปกินข้าวกับฉันไหม ลูกพีชเก็บของเสร็จก็เอ่ยเพื่อนสนิท ไปกันเถอะจ้าฉันไม่อยากไปนั่งเป็นกอขอคออีก ด้วยเหตุนี้ลูกพีชจึงไปทานข้าวเที่ยงกับพี่คิมหันเพียงแค่สองคน และพวกเขาเลือกที่จะไปกินข้าวในโรงอาหารสำหรับพนักงาน นี่เรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ทั้งคู่มากินข้าวด้วยกันที่นี่ ปกติจะหลบแล้วออกไปกินข้างนอกตลอด คิมหันยิ้มให้ลูกพีชอยู่บ่อยครั้งทำเอาเหล่าสาวๆที่อยู่ใกล้ตายเรียบไปกันหมด อย่ายิ้มเยอะนักสิครับพีชหึงนะรู้ไหม เดี๋ยวสาวๆแห่กันมาแย่งจีบพี่คิม ลูกพีชเอ่ยห้ามปรามคิมหัน พี่ยิ้มให้เราคนเดียวเลยนะ ถ้าไม่อยากให้พี่ยิ้มพีทก็หยุดน่ารักจนพี่ใจละลายสิครับ คิมหันตอบลูกพีทถึงกับหน้าร้อนผ่าด้วยความอาย บ้ารีบกินข้าวเถอะพี่คิม เมื่อถึงเวลาเลิกงานทั้งสองก็กลับคอนโดพร้อมกัน ในตอนที่เดินผ่านคนอื่นๆมากมาย ก็ยังคงมีมองกันบ้างตามปกติ เพราะนี่ถือเป็นข่าวใหม่ของบริษัทเลยก็ว่าได้ คิมหันจับมือจับแก้มคนตัวเล็กแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าข้องเต็มที่จนไม่มีหนุ่มคนไหนกล้ามองลูกพีชเลย เจ้าตัวไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าคิมหันได้ไปแผลงฤทธิ์ใส่พวกผู้ชายไว้มากขนาดไหน จบบริบูรณ์ หากชอบนิยายวายสนุกๆฟังทุกวันแบบนี้ กด Subscribe กดติดตามแล้วแชร์ไว้ได้เลยครับ ท่านผู้ฟังสามารถความเมนติชมได้นะครับ แอดมินจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อความสุขของผู้ฟังครับ ขอบคุณครับ